ไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี ได้รับการปรับปรุงมาจาก Shure เอส เอ็ม เจ็ด บี ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เลยนะครับ แล้วก็ยังได้รับความนิยมใช้ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน นับว่าเป็นไมโครโฟนในตำนานรุ่นหนึ่ง แม้ว่า Shure เอส เอ็ม เจ็ด บี เนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในเรื่องคุณภาพเสียง แต่ว่าเกณฑ์ความดังของ เอส เอ็ม เจ็ด บี ค่อนข้างต่ำมากครับ ต้องใช้ร่วมกับปรีไมค์เพื่อเพิ่มความแรงของสัญญาณ สำหรับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยจะทำงานด้วยไม่ค่อยสะดวก ต้องหาซื้ออุปกรณ์เสริมค่อนข้างวุ่นวาย ทาง Shure ก็เลยปรับปรุงตรงจุดนี้โดยเพิ่มวงจร Preamp ใส่มาในตัว เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี แล้วก็ตัว Preamp เนี่ยนะครับยังสามารถปรับได้ สอง ระดับก็คือบวก สิบแปด แล้วก็บวก ยี่สิบแปด ดี บี โดยใช้ Phantom Power จาก Mixer หรือว่าตัว Sound Interface จ่ายไฟเพื่อไปขับ Preamp ให้ทำงาน หรือว่าเราอยากจะ bypass ก็ได้นะครับ ไม่ใช้วงจร Preamp ในตัว ซึ่งถ้าใช้โหมดนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Phantom Power นอกจากนั้นแล้วนะครับ มีวงจรปรับความถี่อีก สอง ชุด ชุดแรกเป็น Low Cut ตัดเสียงย่านความถี่ต่ำ อีกชุดเป็นวงจรเพิ่มเสียงกลางสำหรับเน้นเสียงพูดคุยหรือว่าเสียงบรรยาย โดยสามารถเข้าถึงได้จากสวิตช์ทางด้านหลังนะครับ ไม่ต้องไปใช้วิธีขันน็อตเปิด plate ออกก่อนเหมือนตัว เอส เอ็ม เจ็ด บี เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี เนี่ยนะครับเป็นไมโครโฟน dynamic รับเสียงด้านหน้าแบบ cardioid ทำงานด้วยง่าย ไม่ต้องกังวลกับเสียงรอบข้างมากนัก ตัว body ของ เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี ก็ทำจากวัสดุคุณภาพสูง ผิวสัมผัสค่อนข้างดีมากเลย เป็นวัสดุแบบพรีเมียมนะครับ ใช้เมาส์แบบยก สามารถที่จะแขวนหรือว่าวางบนขาตั้งก็ได้ มีระบบซับแรงสั่นสะเทือนแบบ Air Suspension ลดเสียงรบกวนจากการสั่นไหวภายนอก ที่ชอบมากๆก็คือระบบ Pop Filter ที่ดีมากๆ ลดเสียงลมปะทะจากการพูดในระยะใกล้หรือว่าร้องเพลงหนักๆได้ค่อนข้างดี ด้วยคุณสมบัติต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้ Shure เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี เหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้งานหลากหลายในปัจจุบัน เช่น คนทำพอดแคสต์ สตรีมเมอร์ content creator แล้วก็นักดนตรี โดยที่ยังคงคุณลักษณะเสียงดั้งเดิมของ เอส เอ็ม เจ็ด บี เอาไว้ ไมโครโฟนตัวนี้ขอ highly recommend เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมี เอส เอ็ม เจ็ด บี แนะนำว่าซื้อ เอส เอ็ม เจ็ด ดี บี น่าจะทำงานด้วยง่ายกว่า สามารถตอบโจทย์ของคนที่ต้องการไมโครโฟนคุณภาพสูง ใช้งานง่ายให้เสียงที่ดี มีความทนทาน เหมาะกับงานทำคอนเทนต์ในยุคปัจจุบันมากครับ